สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเก็บน้อยหน่านะคะ ตั้งแต่นะคะติดดอกออกผลนะคะประมาณห้าสิบวันนะคะ ตอนนี้นะคะน้อยหน่านะคะก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะ ถุงที่เราห่อกันนะคะว่า น้อยหน่าข้างในนะคะใกล้สุกหรือยังนะคะ ห่อถุงนะคะเพื่อป้องกันกระรอกค่ะ นี่นะคะเปิดถุงห่อออกมาแล้วค่ะ น้อยหน่านะคะ ใกล้สุกแล้วค่ะ ตาของเขานะคะจะห่างแล้วค่ะ นำไปบ่มนะคะวางไว้นะคะในอุณหภูมิห้องปกตินะคะ ประมาณนะคะ สามถึงห้า วันนะคะ น้อยหน่านะคะก็จะสุกค่ะ หลังจากติดดอกออกผลนะคะ ห้าสิบ วันนะคะ น้อยหน่านะคะก็ใกล้สุกแล้วค่ะ นี่นะคะน้อยหน่านะคะ หลังจากที่เราเก็บมาสี่วันค่ะ ตอนนี้นะคะสุกพร้อมรับประทานแล้วค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ เนื้อสวยนะคะ น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ปลูกน้อยหน่าเอาไว้ทานเองนะคะ ปลูกไม่นานค่ะ ก็ติดดอกออกผลนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ